ตรวจสอบบัญชีรายชื่อ ต้องอยู่ตำแหน่งแรกถูกไหมครับ ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีหน้าที่อะไรครับ อ่าผมข้าม จุดอำนวยความสะดวกไป ใจไปมุ่งอยู่บนเวทีซะแล้ว เลขามาตื่นเต้นเล็กๆ ผู้มีหน้าที่อำนวยความสะดวกเนี่ยท่านต้องมีหน้าที่ในการที่อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบบัญชีรายชื่อ แนะนำต่างๆให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนชื่ออยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ คนอำนวยความสะดวก เป็นคนที่จะช่วยเหลือ คนที่มีหน้าที่ตรวจสอบรายบัญชีรายชื่อได้เป็นอย่างดี เพราะท่านสามารถบอกลำดับที่ให้ประชาชน จำขึ้นมาบอกคนที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อได้นะครับ ท่านก็ไปย้ำเตือนลักษณะอย่างนี้ในการบรรยายนะครับ การเตรียมบัตรประชาชนก็เตรียมมาจาก คนที่ แนะนำบริการความสะดวก ผู้สูงอายุคนพิการก็ว่าไป คนตรวจสอบ บัญชีรายชื่อ เขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับบัตรที่แสดงตนว่า ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถนำบัตรอะไรมาแสดงตน ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้บ้าง ของตายคือบัตรประชาชนถูกไหมครับ หมดอายุก็ใช้ได้ กฎหมายเขียนอย่างนั้นเฉพาะบัตรประชาชนนะ มีเลขหลักนะนะ เป็นรูปแบบเขาสิบสามหลักอะไรก็ว่าไป สอง หลักฐานที่ทางราชการออกให้มีเลขสิบสามหลักมีรูปถ่าย นะครับ เช่น ก็ว่าไปใบคงใบขับขี่ ทีนี้มันมีมาสิ่งใหม่